ได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆ สมัยนี้คนฆ่าตัวตายเยอะกันขึ้น เพราะว่าไม่มีไม่รู้ทางออกของชีวิต ว่าเมื่อมาเจอความทุกข์แบบนี้จะทำอย่างไร ถ้าได้เข้าวัดเข้าวาได้ศึกษาธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะได้ยินได้ฟังวิธีการทำใจให้สงบกัน เพราะวิธีทำใจให้สงบนี่แหละ เป็นวิธีที่เราจะสามารถ ระงับดับความทุกข์ทรมานใจต่างๆ ที่เกิดจากความแก่ เกิดจากการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ เกิดจากการตกทุกข์ได้ยากได้ เวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถหาความสุขจากทางตาหูจมูกลิ้นกายได้ เรายังสามารถมีความสุขได้ ถ้าเรารู้จักวิธีทำใจให้สงบกัน นี่แหละคือสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับใจของเรา ผู้ที่ทุกข์ที่ทรมานนี้ไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายมันแก่มันก็ไม่มันก็ไม่ทุกข์นะ ร่างกายมันเจ็บมันปวดมันก็ไม่ทุกข์ เพราะ ร่างกายมันไม่มีการรับรู้นั่นเอง มันไม่มีการรับรู้ มันเป็นเหมือนต้นไม้ดีๆนี่เอง ต้นไม้นี่เราไปฟันกิ่งไม้ กิ่งไม้มันก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร แต่ร่างกายนี้ก็เช่นเดียว ไปตัดแขนตัดมือ มันก็ไม่ ตัวร่างกายมันไม่ปวดมันไม่เจ็บ แต่ตัวตัวที่ไปรับรู้ความเจ็บความปวดของร่างกายคือใจ ก็คือเรานี่เอง คือตัวที่ไปรับรู้ แล้วตัวที่ไปทุกข์กับความเป็นความตายของร่างกาย แต่ถ้าเรามีธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ เราจะสามารถสอนใจ ไม่ให้ทุกข์ไปกับความเป็นความตายของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของใครก็ตาม หรือความเป็นความตายของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ ถ้าเรารู้เราเข้าใจ แล้วเราไม่ไปยึดไปติด เราจะไม่ทุกข์กับสิ่งต่างๆ ไม่ยึดไม่ติดกับความเป็นความตายของร่างกาย เราจะไม่ทุกข์